ครับ ก็สวัสดีครับ FC ช.ช่างเมฆ วันนี้เราเตรียม ตัวจะไป ลุย ยิงปลาชะโด มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาไปตีปลามา ก็เห็นปลาชะโดพอแต่ว่าไม่กินเบ็ด ตอนนี้ก็ทิ้งงานลูกดอกก่อนฮะ เป็นเงี้ยงพับ 4.5 เนี่ยกำลังขึ้นอยู่ เดี๋ยวทิ้งงานไปก่อนนะ เราจะไปยิงปลากัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าฮะ นี่ครับ อุปกรณ์ เอาไปจอดริมทางเลย จอดริมถนนแล้วก็ ยิงเลย ขึ้นไปนั่งบนนู้น นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลย ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วครับนี่ฮะ ท้องนาเขียวขจี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมายิงกันนี่ฮะ ที่ทำคลิปสั้นลงไปใน นั้น ตอนเช้าครับนะฮะพระอาทิตย์กำลัง ขึ้น ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยว่าจะ มีตัวให้ยิงมั้งไหมครับผม มีตัวครับ ขึ้นมาถึงก็ปลาหลบน้ำบุ๊บเลยครับ ตะกี้มาพอตรงนั้นตัวมองไม่เห็นนะ ลงไปแล้ว แค่ตะปีนบันไดมาก็ เจอตัวหลบน้ำนะฮะ ถึงปลาชะโด ใหญ่เปล่าไม่รู้แต่เห็นน้ำเล็กๆน้ำไม่โต น้ำหูน้ำหางไม่โตแสดงว่าเป็นตัวเล็กฮะ แดดยังไม่ออกฮะแสงอาทิตย์ยังไม่ออก เราก็มาแอบซุ่มกันตั้งแต่เช้าเลย น่าจะพอมีตัวให้ยิงอยู่มั้งฮะ น้ำในคลองใสพอใช้ได้เลยฮะใสระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับใสปิ๊ง ใสแบบ ยังไงข้างล่างขุ่นข้างบนใสประมาณนั้นนะ คือปลาขึ้นพอนี่เราเห็นเลย สามารถเห็นตัวได้ ดูพอร์ตอยู่ตรงนั้นฮะ แอบพอร์ตเล็กๆเลยไม่เห็นนะ นั่นนะแอบพอร์ตอยู่ข้างผักตบ จิบน้ำจิบเลยครับ ได้แล้วครับ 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 มาแล้วครับ ไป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  ลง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  แว่นตาตกไปแล้ว อยู่แถวนี้ครับอยู่แถวนี้ครับไม่ไปไหนครับ อย่าไปอย่าไปอย่าพัน ออกมา ออกมาครับ ออกมาครับ โอ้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  ไผ่พังๆเลยครับ เอาแล้วครับ ไปอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ย มาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้ตลิ่งแล้วครับ ไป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 โอ้ย ดึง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 ครับ นี่ฮะ พอได้ครับพอได้ครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะ โอ้โห ได้แล้วครับตัวแรกโอ้โห ประมาณสัก2 กิโลอ้าวกล้องมัว ตายแล้ว ไม่ได้ดูกล้อง <laughs> เอาโอเค ว่าแล้วหยิบกล้องมาดูเอ้าตายกล้องมัว นี่ฮะเข้าตรงนี้เลยฮะ นี่ เข้ากันคอฮะ ทะลุไปเลย เช้านี้ก็โอเคใช้ได้ครับ บล็อกเลย แต่กล้องมัวไปนิดนึง <laughs> ไม่ได้ดูฮะเพราะว่า เช้ามาก็รีบมาแต่เช้าโดนอากาศเย็นก็เลยมันมัวนิดนึงฮะ ตัวนี้ขึ้นพอร์ตครับหันได้งัดใส่เลยฮะ โอเค2 กิโลแน่นอนแน่นอน พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคครับเขียวปัดเลย โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ จังหวะเอากล้องลงมาดูพอดี เดี๋ยว ตั้งนานก็ไม่พอ พอเราหยิบกล้องมาดูว่า หน้ากล้องเป็นยังไง พอถ้าอย่างนั้นดู สงสัยจะต้องลากันด้วย ปลาชะโดตัวนี้แหละครับเพราะว่า สายมากแล้วแล้วก็ ปลามันเริ่มเงียบไปแล้ว แต่ก่อนนี้มันมีหลายๆตัวเนาะ ขึ้นพอร์ตตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แล้วมันก็เห็นผมด้วยนะผมนั่งอยู่บนนู้น ก็คงจะต้องลากันด้วย คลิป ลาคลิป <laughs> ลากันด้วยปลาชะโด ตัวนี้ไซส์ประมาณ2 กิโลฮะ นานๆออกยิงทีครับยิงผิดบ้างไม่ถูกบ้าง ก็แล้วแต่ครับก็วันนี้ก็มากับ ปืนกระบอก นี่ฮะ มันเป็นคล้ายประดู่ รางอลูมิเนียมนะนี่ ลูกดอกก็เป็นเงียงพับ 4.5 ฮะ ไว้ใจได้ครับเงียงพับ 4.5 นี่ฮะ ยิงแล้วกลางไปแล้วแข็งปุ๊บ โอ้ลงไม่ได้ ที่ตรงนี้จะนิ่มหน่อย นะฮะเวลากลางแล้วจะแข็ง ยิงได้ฮะ 4.5 ถ้าจะสนใจจะสั่งก็สั่งได้โดยตรงกับผมก็ได้ หรือจะเป็นทางน้าดมน้าเอกก็มีบริการ นะครับ โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พันเมฆด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ